ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงรายเดี๋ยวตาพาชิมพามาที่ร้านข้าวซอยนางแล เป็นอีกร้านข้าวซอยที่เปิดมาอย่างยาวนานนะคะ ร้านนี้เปิดมาแล้ว 32 ปีจ้าเขาก็จะมีทั้งข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่เมนูแรกที่เราสั่งมานะคะ
เม
จะเป็นข้าวซอยเนื้อทีเด็ดของร้านคือเขาจะใช้กะทิสดนะคะทำให้น้ำมีความเข้มข้นอร่อยล้ำลึกไม่เหมือนใครเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาก็จะเป็นข้าวซอยไก่นะคะ
อีก
ราคาข้าวซอยเริ่มต้นอยู่ที่ 60 บาท บอกเลยว่าข้าวซอยไก่ที่เนี่ยไก่เขาเปื่อยอร่อยกำลังดี มาพร้อมกับดองหรือกิมจิเมืองนะคะ
กัด
ซึ่งทางร้านเขาดองเอง นอกจากเมนูข้าวซอยแล้วนะคะ เขายังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ หรือใครจะชอบก๋วยเตี๋ยวหมูเขาก็มีนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อราคาเริ่มต้นที่ 60 บาท ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่ที่ 50 บาท ใครว่าร้านนี้เขาจะเอาใจแต่สายก๋วยเตี๋ยวสายข้าวก็มีค่ะ มีข้าวคลุกกะปิ เครื่องเคียงข้าวคลุกกะปิก็มีไข่ หมูหวานมะม่วงเปรี้ยว พริกหอมถั่วฝักยาว กินแหนมพร้อมกับไข่เป็ดแล้วก็กุนเชียง ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาก็จะเป็นข้าวหมูกรอบหมูแดงนะคะ บอกเลยว่าหมูกรอบหมูแดงที่นี่ชิ้นใหญ่ ๆ เลยจ้า ราคาอาหารเริ่มต้นที่ 50 บาท นอกจากนี้เขายังมีลูกชิ้นปิ้ง ไม่ว่าลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นเนื้อก็เพียงไม้ละ 10 บาทเอง หากกินลูกชิ้นรู้สึกคอแห้งเขายังมีเครื่องดื่มเย็นๆคอยบริการไม่ว่าจะเป็นโอเลี้ยงชานมหรือชาไทย ร้านเขาเปิดตั้งแต่ 7 โมงถึงบ่าย 3 โมง ทุกวันศุกร์พิกัดร้านอยู่ติดตลาดนางแลเลยมาไม่ถูกปัก GPS มาเลยจ้า